เอาจะเข้าไปวางไว้วางไว้
ไปทำอะไร
เล่นลูก สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlaiMam Channel ค่ะ ตุตะคึกแต่เช้าเลยนะคะ ช่วยพ่อนะคะช่วยพ่อดึงออก
ว่าตูบลมหน่อยสิ
นี่เจอแล้วเจอประตูแล้วนะคะพี่แม่คะ เจอแล้ว
เจอแล้วก็ออกมาเลยเจอแล้วก็ออกมา
เจอแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเออออกลูกออกถอยถอยถอย
ไป
นี่หนูได้ออกแล้วนะคะหนูได้ออกมาแล้ว
เละ ออกมาก็เล่นลูกบอลเลย
ออกมาถึงก็เล่นลูกบอลเลย
แต่ลูกบอลไปไหนจะแต่ลูกบอลนี่ นี่อะไรวะ
แม่เหมยก็ออกมาตามแล้วนะคะ
ก็จะเลี้ยงหนู มา
เฮ้ยอย่าพูดเสียงดังหรอก แม่เหมยถูกอกถูกใจเลยนะคะ โอ้เต็มที่เลยนะคะ พาออกมานั่งเล่นข้างนอกนะคะแม่แม่คะ กลัวน้องเหงานะคะพาน้องออกมาเล่นนะคะ ไปไกลไม่ได้นะคะ อยู่แถวๆเราแถวนี้นะคะ ดูล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วก็ออกมาเล่นนะคะล้างทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคะ ดูหน้าเด็กดื้อนะคะมีแผลแล้วนะ <laughs> เด็กดื้อของเรา สนซะเหลือเกิน
แล้วแต่
ใบบุญโอ้ใบบุญ
มันชอบพูดเหมือนไก่เลย อ๋อ อ๋อ
โอ้ใบบุญ
โอ้ไป โอ้ไป
แน่แน่แน่ แน่กวนไหนได้เอ้ยกวนไหน
เยี่ยม
ไหนได้เลย
มาว่ามาก็เอาไป
ลูกตาพอ
เอา ว่าสาม
อยากนอนเล่นที่นอนเออ โอ้ตา ตาโอ โอ้ตาโอ มาหาเพื่อนเล่นก็มาหาเพื่อนเล่น ตา ตาตาตาเนี่ยตา ตาพอ โอ้ ตาพอ ตานี่ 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 ตา ตา
แล้วมันเข้ามาเล่นแล้วมาเล่นแล้ว
อืมเข้าไปอีกแล้ว
ดูสิดูสิมาทำอะไรดูสิดูสิ ดูมาเหยียบขาหลังขาหลังมาเหยียบด้วย
เป็นไรเป็นไร ถ้าเป็นไรอ่ะ นี่ทำหมอนแล้ว อืม นี่
ไปล้างล้างนิ้ว
ขาหน้าดูสิดูสิ
มาเตะหน่วยเหรอเนี่ย
เต้นระบำเต้นระบำแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว
เตะไม่ใช่เตะหน่วย
บัมบัมบัม
ลำ ลำน้ำลำ
บัม ไปเว้ยลูกสาวพ่อ ลูกสาวพ่อคนเดียว ลูกสาวพ่อคนเล็กเนี่ย สาวคนเล็กพ่อเนี่ย ดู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 หาหาหาเรื่องกวนคนดูสิ ดูสิ อุ้ยอะไรอุ้ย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 อะไรอุ้ยถอยหลังถอยหลังมาอุ้ยถอยหลังมาดูถอยหลังมา ดูแล้วดูดูจะนั่งครับพี่น้องดูสิพี่น้องดูสิ โอ้ยเหยียบขา ไอ้บุญเองไม่ใช่เล็กๆอะไรเนี่ยมันเหยียบขาขาเขาเหยียบเล็บ โอ้ยเล็บขบแล้วมั้งนี่ไอ้บุญเหยียบเล็บขบแล้วมั้ง ดูสิดูสิมาอะไรกันนักกันหนานี่เองก็มาเล่นไปสิพ่อจะนั่งเองดูสิ ทำอะไรดูสิ ดู ดู ดูจะนั่งบนจะนั่งนั่งก็นั่งไปสิที่นั่งเยอะๆทำไมไม่นั่งล่ะ ฮะ
ที่นั่นเยอะแยะ
นั่งกับพ่อ
อะไรแบบนั้น
ดูสิ ดูสิดูสิดูดูกวนคนเฉยๆดู
โอ้ เร็วดูจะได้เร็ว
หาเรื่องคนนะ หาเรื่องคนเฉยๆนี่แหละอย่างหาเรื่องพ่อเฉยๆนี่แหละ
อ่านเรื่อง
พ่อนั่งสบายซะเหลือเกินหนูอย่างหาเรื่องพ่อเฉยๆนี่แหละดูสิ ดูสิดูลุกลี้ลุกลนลุกลี้ลุกลนมีอะไรอีกมีอะไรดูขาดูสิ โอ้นอนนอนโอ้ดูดูทำอะไรทำอะไรมันทำอะไรแบบนี้ ทำอะไรแบบนี้เนี่ยดูสิดูสิดูขาหน้าสิ ทำอะไรแบบนี้ทำอะไร ทำอะไรมีอะไรก็คุยกันดีๆสิมีอะไรมีอะไร โอ้หนูจะนอนหนูนอนไปนอนไปหนูนอนไปหนูนอนไปหนูนอนไปนอนเลย นอนเลย
ไม่นอนแล้ว ไม่นอนแล้ว
นอนลงเลย หนูนอนเลยหนูนอนเลย หนูนอนเลย
ไม่นอนแล้ว นอนแล้ว
หนูอยากนอนอ๋อหนูอยากนอน
นั่ง
อ๋อหนูจะนอนอ๋อ
ไม่ได้
หนูจะนอนอ๋อ
มาก ไม่ได้มากเลย
โอ้หนูจะนอน ไปเว้ย
โอ้
หนูจะนอน หนูจะนอน
แม่
ไม่ใช่ธรรมดานะหนูเนี่ย
แม่เหมือนกินตรง
ครับ
ดูครับดู ความน่ารักของใบบุญ เดี๋ยวพาวิ่งออกกำลังกายหน่อย ได้อ่า ยืดเส้นยืดสายกันหน่อยปะ
รถด้วย
ไปหมวยถอยไปเลย เดี๋ยวพาวิ่งออกกำลังกายหน่อยพี่เอิร์ธถอยไปเลย
ไปด้วย
ถอยไปเลยถอยไปเลย
ถอยไปเลยให้ถอยหลังถอยหลังไม่ใช่ให้ถอยนี่ อย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมามานะ เพิ่งมานะอย่าเพิ่ง
ไปเลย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 
มาพอมาพอ
โอ้ตะเลิดตะเลิดไปเลย ไปดูไปบุญไปแล้ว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 
เสร็จเลยเสร็จเลยพ่อเสร็จเลยเสร็จเลย
หลบมานี่ตะเลิด ตะเลิดหลบมานี่
อ่ะเตะบ้านหาเลย อ่ะเตะมา
เดี๋ยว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 โอ้ย
ลูกบอลก็รั่วนะคะแม่แม่ค่ะ
มีการเลี้ยงหลบมีเลี้ยงหลบด้วย
ลูกบอลก็รั่ว
มีเลี้ยงหลบด้วย โอ้ยหนักอ้อมเลย
เหลือลูกเดียวใน ในตัวมีลูกเดียว
เนี่ย
ดูแม่เมยก็พอแม่เมยนะคะเนี่ยความน่ารักของแม่ลูกกันนะคะ
มาแย่งสิ มาแย่งสิ ดูสิดูสิ ดูสิ
พ่อ
ดูสิ
ต้องบอกแม่
ดูสิดูสิ
บุรั่วแล้วลูกบอลรั่วแล้วลูก หรือชิ้นสุดท้ายนะคะลูกบอลของเราก็เหมือน
จะรั่วแล้ว
สูบไม่อยู่นะคะรั่วนะคะ
ครับ
<laughs> แตกแล้ว
บัมบัมบัม บัมบัมบัม
ไอ้บุญเอาที่นอนไปไหน
เอ อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้บุญเอาที่นอนไปไหนเนี่ย
โอ้ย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 มาสนุกซะเหลือเกิน มาสนุกซะเหลือเกิน
บุญอ่ะ ไอ้บุญเอาลูกบอลไปไหนเนี่ยเอ้ยไม่
โอ้ยดำด้วยดำดำดำลบดำลบ
พ่อ เตะไปเร็วเร็วเร็ว
ลบ
พี่ดำก็อยากเล่นกับน้องนะคะ
เตะไปอยู่ฝั่งนี้นะ
ลบด
พ่อ
เออเออเออห่วงอะห่วงลูกบอล
ำดำใจดำแล้วโอ้
เร็วเร็ว
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้บุญเล่นกล้องแป๊บเดียวโอ้ยบุญกำลังห่วง
แม่เตรียมทางงานนี่ โอ้ยเต็มยังโสดอยู่
มีขาหลังด้วย มีขาหลังด้วย มีขาหลังด้วย
แล้วว่าไม่ใช่ไม่บุญ
โอ้ ย โอ้ยเข้าป่าไปแล้วโอ้ยโอ้ย
มันเข้าบ้านแล้ว ไอ้เจ็บตัว
โอ้มีขาวด้วยขาวมีอะไรขาวเล่นด้วยสวัสดีจ้า วิ่งมาสวัสดีตากล้องสวัสดีจ้าขาวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าดำอยู่ไหน
พี่อะ
ดำอยู่ไหนมามาจากไหนลูกสาวพ่อเนี่ย
ลูกสาว
มีอาการไม่พอใจ โอ้ มีอะไร มีอะไรไม่พอใจอะไร มีโอ้ไม่พอใจไม่พอใจ
โอ้ดูดูขาดูขา
ไม่พอใจ
สังเกตขาน้องนะ
ไม่พอใจนะเคยดูนะไม่พอใจ
เต็มไปเลย
ขาน้อง
ไม่พอใจลองดูนะ
เอาใช้ขาใช้ขาหน้าคูเลยนะ
ไม่พอใจไม่พอใจ
จะได้ไหนลูก
โอ้มีร้องมีร้องไม่พอใจมีร้องมีร้องขู่หรือไม่พอใจดูขาวไม่พอใจไม่พอใจไม่พอใจขาวกับดำ ไม่พอใจขาวกับดำ เหมือนกับเราไม่สนใจเขาประมาณเนี้ย
คูแล้วคูแล้ว
เออขาวมาไปแล้วไปบุญสูบแล้ว
พี่ขาวไม่อยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยอะไรอะไรหมุนหนึ่งรอบแล้วหมุนหนึ่งรอบแล้ว
ดูพี่ดำยังไม่รู้เรื่องนะ
ทำยังไม่รู้เรื่องขาวตั้งหลักแล้ว
แล้วบอลอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออห่วงบอลนะคะห่วงลูกบอล
โอ้ยขาเตะออก
โอ้
นี่นี่ฉันเตือนเธอแล้วนะบอกขาวเตือนแล้วนะใบบุญหนูเตือนแล้วนะหนูเตือนแล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยววัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว โอ้ยเราไม่ ไม่พอใจไม่พอใจเดี๋ยวลูกพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดำไม่ยอมออกนะคะยำดำ
เดี๋ยวนั่นแหละดูนั่นเดี๋ยวพ่อเตะไปให้ กลัวคนไม่รักโอ้หนูอยู่นี่โอ้หนูอยู่นี่
ดู
ออกไปเลยพี่ดำมาเลี้ยงพ่อหนูไม่ได้ โอ้หนูอยู่นี่ หนูให้คนมาแย่งพ่อของหนูนะพ่อหนูคนเดียวเลยเนี่ยห้ามแย่งพ่อหนูนะ พ่อหนูคนเดียวเลย โอ้พ่อหนูคนเดียวเลยเนี่ย ดูสิไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะยังยังยังอารมณ์ไม่ดีอยู่ เพื่อนเพื่อนซีมาแย่งพ่อไม่ได้นะเพื่อนซีเนี่ยมาไม่ได้นะมาแย่งพ่อหนูไม่ได้เลยหนูไม่ยอมอ่ะหนูไม่ค่อยยอมเท่าไหร่ดูหน้าตาหนูไม่ยอมอ่ะโอ้ให้พ่ออ้อนโอ้ให้พ่ออ้อนโอ้ ต้องรักหนูคนเดียวเนี่ยครับอยู่ประมาณนี้เด็กเด็กเด็กขี้อ้อนเนาะเด็กขี้อ้อนเนาะอยู่ประมาณนี้เด็กขี้อ้อนโอ้ยเนาะเด็กขี้อ้อนเนาะเด็กขี้อ้อนเนาะ โอ้ยเด็กคนนี้นี่ กลัวคนไม่รักเด็กคนนี้กลัวคนไม่รักเนี่ย โอ้ดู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 ยังไม่พอใจดำดูขาไม่ค่อยพอใจดำนะเนี่ยอาการนี้คืออาการไม่พอใจคืออาการไม่พอใจพี่ดำโอ้ยใจพี่ดำหรอกพี่ดำมาแย่งพ่อหนูอ่ะ ดูสิ
ใบบุญขี้อ้อนนะคะเด็กน้อย
มีเสียงร้องเลยนะคำรามเลยนะนี่
เสียงครู
ดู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 
ขี้อ้อนนะคะแม่แม่
ไปมาไปมาโอ้ไปมาเร็วสาวพ่อมามา
เราระวังเร็วหน่อยจีบ้าตีเร็วเร็ว
มาลูกใบบุญพ่อมาโอ้ยพ่อไปรักพี่ดำอ่ะงอนอ่ะงอนอ่ะมีงอนอ่ะ ใบบุญ เอ๊ะอย่าทำหน้าตาหน้าตีหน่อยเลยนะมันน่าหยิกนะแบบนี้เนี่ยมันทำแบบนี้มันน่าหยิกนะเนี่ยรู้ไหมเนี่ยเนี่ย โอ้ ใบบุญลูกสาวพ่อโอ้ หายงอนแล้วหายงอนแล้วหายงอนแล้วโอ้หายงอนครับยิงใบบุญของเรา อยู่นี่ครับโอ้
เก็บเลย
เดี๋ยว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  พ่อไม่รักกูพ่อไม่รักโอ้ยพ่อลุกไม่ไหวแล้วยุกพ่อยุกขึ้นเลยโอ้ยโอ้ยนั่งทับลูกบอลเลยนั่งทับลูกบอลเลย ใช่ไหม รักแล้ว ไม่ไม่ไม่พอใจดำไม่พอใจดำดูดำมันทำแบบนี้หนูไม่พอใจหนูไม่ยอมอ่ะหนูไม่ยอมอ่ะ
แต่ก็ใจดีนะคะไม่ทำอะไรพี่ดำนะคะ
หนูไม่ยอมอ่ะดูที่หนูไม่ยอมอ่ะหนูไม่ยอมอ่ะ
ครูเฉยๆนะคะ
ห่วงพ่ออ่ะดูห่วงพ่ออ่ะดูสิ
ใบบุญของเราครูเฉยๆห่วงพ่อนะห่วงพ่อ
เดินดูขาดูขาดูหางดูหางหันมึงไม่ไม่ยอมไม่ยอม
อะไรจะเกิดมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มามาลูกสาวพ่อมาโอ้ใครไปว่าอะไรมันเนี่ยเล็กๆนี่ให้คนเอาใจได้นี่เล็กๆนี่ไม่ใช่ธรรมดาได้นี่ ดูดำดำไม่ยอมไปดำกับขาวเนี่ยยังไม่รู้ตัวนะเนี่ยว่าจะเจออะไรเลยดูนะ ดูนะ ดูดูดูขาหน้าดูขาหน้าดูขาหน้า
จะเตะก็ไม่เตะนะคะกลัว
มีเตะขาหน้าด้วยนะ มีเตะขาหน้าด้วยนะนี่
ยังเป็นห่วงพี่ดำพี่ขาวอยู่พี่ดำพี่ขาวนอนเป็นเพื่อนทุกวันเลยนะคะ
รักพ่อดิ คนนี้ใบบุญพ่อมันรักพ่อจริง
แม่คือเกมหุ่นจ้าแบบนี้
สาวพ่อ
ที่
ครับ
เอ๊ะ
ที่มัมตาแบบนี้เหรอจ้า
ครับพี่หม่ำชอบสวัสดีจ้า
เราพ่อหอมแก้มก่อนมามา
เออแต่แบบ
โอ้รักพ่อหมาใครว่าอะไรหรือเปล่าพ่อนี่ใครว่าอะไรมันตัวเล็กๆนี้ใครว่าอะไรมันนี้ตัวเล็กๆนี่
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คลิปของเราด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเป็นกำลัง
โอ้ยตัวนี้นี่
กดไลค์กดแชร์ให้น้อง
ใจให้เราด้วยนะคะ
channel ด้วยนะคะ
ดูงวงน้อยดูงวงน้อย
เราเอิร์ธ Channel มาฝาก
นี่ตะบัด
รับชมคลิปของเราแล้วก็สนุกสนุกนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรานะคะวันนี้ก็คงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ
ดูดู ดู